สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 กรกฎาคม คุณได้ 8 ดาบ ส่วนเขาได้ The Empress กลับหัวนะคะ ค่ะวันนี้ตัวคุณกุมภ์เองนะคะ อาจจะมีปัญหาเป็นทั้งปัญหาเก่าแล้วก็ปัญหาใหม่ๆ ที่เข้ามารุมล้อมเลยนะคะ แล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้ทำให้ไม่สบายใจ มันอาจจะเป็นเรื่องงานล้วนๆหรือว่าเป็นเรื่องความรักด้วยก็ได้นะคะ ยังไงใจเย็นๆก่อนนะ แฟนก็ได้ไพ่ไม่ดีเหมือนกัน Empress ขึ้นมากลับหัว มีปัญหาเรื่องความมั่นคง การงานการเงินสุขภาพเลยแบบนี้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ยังไม่ดี ดังนั้นวันนี้เมย์แนะนำให้อยู่ใครอยู่มันนะคะ อย่าทะเลาะกันดีที่สุด มีพลังงาน past life relationship แล้วก็ the situation improve นะคะ คุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ส่วนใหญ่จะเป็นคู่เวรคู่กรรม มันทำให้มีปัญหามีอุปสรรคเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น ให้เวลาก่อนนะคะ คนโสดสนิทพลังงานไม่ดี พักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนนะ